นี่นะครับ งานกาชาดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์นะครับ มันเป็นตัวยังไง ไปทางไหน หืม นั่นคืออะไร
เวทีไง ไปมาว่าอยู่ไว้
โอ้เวทีโคตรใหญ่เลยนะครับ
ตาก็จะมา
นี่นะครับ เวทีใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไดโนเสาร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเวทีนี้ นี่นะครับ พาเมียมาดูไดโนเสาร์นะครับ
กำลังจะขึ้นเวทีค่ะรอ
ไดโนเสาร์ชมฟรีไม่มีตังก็ดูได้นะครับ
ข้างเขา
นี่ครับณสนามช้างบุรีรัมย์ครับ บรรยากาศผู้คนนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไดโนเสาร์กันครับ
ว้าว
โอ้โห นี่นะครับ พาเด็กๆมาดูได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่พูดจับ
สัมผัสประสบการณ์ในการขี่ไดโนเสาร์กับน้องๆนะคะเลี้ยงนกจังหวัดน้องๆนะคะ
ไม่บอก
เดินไปด้านขวามือของดิฉันนะคะมีทางเข้านะคะสำหรับขี่ไดโนเสาร์เรียกว่าไดโน
ไปจัดการ
เข้าในการ
ว้าว
วิดีโอคอลหาลูกชายด้วย
ในหนึ่งในไดโนเสาร์ เดินกลับ
ลูกชายจะไม่หลอก
นี่นะครับไดโนเสาร์ตัวเป็นๆนะครับ
ถ่ายกล้องนาใช่ไหมถ่ายกล้องนา
นี่นะครับ เดี๋ยวคุณตุ้ยจะพาไปเที่ยวดูไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับไฮไลท์ครับไดโนเสาร์ยักษ์2ตัว นี่ครับบรรยากาศวันหยุดแบบนี้ครับพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ สำหรับคนไม่มีครอบครัวก็เที่ยวได้นะครับ ตัวนี้น่าจะ
นี่สายพันธุ์อะไรมาจุงกาซอรัส
ตัวนี้คือมาจุงกาซอรัสนะครับนี่ยืนนิ่งๆนะครับไม่ไหวติง
นี่พันธุ์อะไร นี่พันธุ์อะไร
ตัวนี้คือโทริซิโนซอรัสนะครับ ไม่รู้ตัวไหนมี2ตัว
ถ่ายเด็ก ไอ้ต้นกาเห็นนะ
นี่ครับตัวนี้ก็คือช้างแมมมอสนะครับ อยู่ที่สนามช้างเลยนะครับ
เหมือนกันไหม ตัวนี้มันเขา
อื่นยังมีอีกเยอะนะฮะมาทำบุญ โอ้โหแค่เดินผ่านตอน
มารวมไว้ที่นี่แล้ว
งานกาชาดครับบรรยากาศครับ
หัวค่ำ ไม่อยากออกจากถนนนั้นเลย
จับฉลากครับผม
แล้วเหรอคะ
ออกอีกโอ้โห
แล้ว
เฮียซื้อไหม20 บาท
กาชาดของเรามาร่วมทำบุญกับเรา
20 บาทเท่านั้น20 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะ
20 บาท
ฉะนั้นด่วนเลยครับในตอนนี้ครับชุดรางวัลมูลค่า20 บาทจักรยานคันนี้สนับสนุนจาก
นี่เสื้ออยู่นี่
ค่ะ
อำเภอห้วยราชนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาซื้อฉลากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสีชมพูด้วยครับผมโอ้โห20 บาทเท่านั้นผู้โชคดีจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนชรา
เอาสองใบ
หรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์มาจับ
แต่ส่วนไม่มีไดโนเสาร์เขายังอยู่นั่นยืนทักทายกันอยู่
เนี่ย ตอนหัวค่ำเห็นเดินมา
ทักทายพี่ใช่ไหม
ทักทาย
เขาทักทายกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
นะ นี่เลยบรรยากาศที่น่ารักมาแบบนี้เลยตัวเล็กๆมาสำหรับผู้โชคดีของเรานะครับซื้อกี่ใบซื้อกี่ใบ
นี่ครับฉลากครับ
ใบเดียวโอ้โหใบเดียวไม่ยอมนะจะอุดหนุนกาชาดต่ออีกกี่ใบดีครับ
ใบเดียว
นี่ครับรางวัลครับ
ไว้วันสุดท้าย
โอ้โห เอาไว้วันสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่าน
นะ
อ้าว
นวพรชนมาใบเดียวใช่ค่ะ
เท่านั้น
เพราะฉะนั้น
และคือผู้โชคดีของเรานะฮะหนุ่มหล่อหน้าตาดีนะฮะยินดีด้วยแล้วกันนะครับมาทำบุญร่วมกันก็
นี่ครับ เดี๋ยวจะมาตักไข่ปลาเอารางวัลครับ
ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษในวันนี้วันแรกด้วยนะครับของรางวัลเยอะนะครับ
ไปเดียวปั่นกลับยังไงครับลูกอยู่ในเมืองใช่ไหม
ขอบพระคุณท่านนะครับผมที่ให้เกียรตินะฮะมอบรางวัลให้สำหรับผู้โชคดีของเรา
อันนี้เป็นสนับสนุนจากอำเภอห้วยราชด้วยนะคะ
โอ้โหพอดีท่านมาจากห้วยลาดด้วย
พอดีเลย ใช่ค่ะ
นะฮะ เห็นไหม20 บาทเท่านั้น
20 บาท
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็นไปได้อย่างไรนี่
นี่ครับ
ฉะนั้นยาวเยอะมาก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าของรางวัลเราเยอะจริงพี่
ใช่ เยอะจริงนะฮะและแจกจริงได้กัน
ใช่ค่ะ
เราไปที่จุดเปิดหลอดนะครับจุดเปิดหลอด
เห็น และที่สำคัญ 20 บาทเท่านั้นใครที่ตักแล้วห้ามเปิดเองนะครับไปให้เจ้าหน้าที่ของเราเปิดให้ที่จุดเปิดหลอดจุดปอดเลย
เพื่อไปลุ้นรางวัลนะครับ
นะ จุดเปิดหลอด
ใช่ค่ะ
นะฮะให้ไปจุดโน้นนะครับซึ่งรอบสายก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราจับตาเป็นกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะใครเปิดปุ๊บโหครับเราให้ได้มอเตอร์ไซค์โมครับนะ
ใช่ พระอาจารย์บอกว่าห้ามเปิดพระอบก่อนระหว่างทาง
ใช่นะฮะ
ที่จุดเปิดหลอด
เดี๋ยวเจอนางพันธลักษณ์ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะฮะหลายท่านที่มาทำบุญร่วมกัน
อ๋อ
ก็จะเป็นผู้โชคดีเนี่ยติดไม้ติดมือ
นะคะ
แล้วไปไหนต่อ
อาจารย์ติดตามที่มอบไปยังคะ
มอบเรียบร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพรุ่งนี้มาเอามอเตอร์ไซค์นะครับ
เราจะเอาไปลุ้นรางวัลนะครับว่าจะได้อะไรไหม
นะหรือว่าจะมาคืนนี้ต่อก็ได้นะครับผม
คืนนี้ก็มีนะคะมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะรถ
นี่ครับรางวัลครับ
นึกถึงตอนมอโต้จีพีเลยนะฝนตก นะวันนั้นก็เปียกแฉะกันตลอดเลยนะแต่
นี่นะครับรางวัลสำหรับการ
เกิดเป็นคน
จับไข่ปลานะครับ
ใช่นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่บางท่านไม่ได้เกิดที่บุรีรัมย์โชคดีที่มาอยู่บุรีรัมย์นะฮะเพราะว่า
เป็นสะใภ้เป็นเขย
หลายๆท่านคือมาแล้วไม่อยากกลับเนื่องจากว่าบุรีรัมย์น่าอยู่ไง
ถูกค่ะ
นะน่าอยู่
ผู้คนน่า